สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับวันที่ 1 กรกฎาคมนี้เริ่มต้นเดือนใหม่ใครที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมาอัปเดตกันนะครับว่าคุณจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้างในแต่ละเดือนโดยเฉพาะเดือนนี้นะครับก่อนที่จะไปดูข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง SATANG MEdia ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการแจกเงินสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆที่คุณจะได้รับประโยชน์จากช่องนี้นะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก้อนพิเศษเลยที่ทุกคนรออยู่ก็คือเงิน 3,000 บาทเป็นการเยียวยาจากโควิดนะครับสำหรับเงินก้อน 3,000 บาทนี้ไม่ใช่ว่าคนที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนจะได้นะครับเฉพาะคนที่ไม่เคยได้รับมาตรการเยียวยาอะไรเลยไม่เคยได้รับเงินเราไม่ทิ้งกันไม่เคยได้รับเกษตรกรแบบนี้นะฮะถ้าคุณไม่เคยได้รับเงินสักบาทคุณเตรียมรับเลย 3,000 บาทนี้จะได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้แน่นอนนะครับในวันที่ 1 กรกฎาคมเริ่มใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับนั่นคือวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคอันนี้เป็นประจำอยู่แล้ว 200 ถึง 300 บาทต่อเดือนเป็นเงินรูดไม่ใช่เงินสดกดไม่ได้นะครับต่อมาวงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม 45 บาทแจกให้ 3 เดือนนะครับทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถรูดลดค่าใช้จ่ายก๊าซหุงต้มได้ไม่สามารถกดเงินสดได้นะครับต่อมาเป็นค่ารถโดยสารสาธารณะนะครับคนที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยก็คือคนที่มีบัตรคนจนเหมือนกันเขาแบ่งเป็น3แบบแบบแรกคือค่าโดยสารรถเมล์นะครับรถไฟฟ้าจะได้500 บาทต่อเดือนนะครับใช้ระบบ e-ticket ในการชำระต่อมาค่าโดยสารรถบขส.ก็ได้เงิน500 บาทต่อเดือนเหมือนกันและต่อมานะครับก็เป็นค่าโดยสารรถไฟก็ได้500 บาทต่อเดือนเช่นกันครับไปต่อนะครับในวันที่ 15 กรกฎาคมกลางเดือนนี้นะครับใครที่เป็นผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปก็จะได้รับเงินด้วยนอกจากได้รับเงินผู้สูงอายุแล้วนะครับยังได้รับเงินผู้สูงอายุมี 50 บาทกับ 100 บาทนะครับมันต่างกันอย่างไรก็คือว่าคนที่ได้รับเงินผู้สูงอายุเดือนละ 50 บาทนั้นนะครับคือคนที่มีรายได้ประมาณ 30,000 บาทถึง 100,000 บาทต่อ 1 ปีนะครับจะได้รับเงิน 50 บาทแต่ถ้าใครได้รับเงิน 100 บาทนะครับก็คือคนที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีจะได้รับเงินผู้สูงอายุ 100 บาทต่อเดือนนั่นเองครับนอกจากนี้แล้วนะครับก็เป็นเงินคืนภาษี VAT 5% นะครับสำหรับใครที่เติมเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วเอาเงินนี้ไปใช้กับร้านธงฟ้าหรือร้านที่ลงทะเบียนคุณก็จะได้รับเงินคืน 5% นะครับอย่างเช่นคุณเติมเงิน 100 บาทนะครับคุณจะได้รับเงินคืนเป็นเงินสดด้วยนะ5 บาทแต่สมมติถ้าคุณเติมเงิน 1,000 บาทคุณจะได้รับเงินคืน 50 บาทนั่นเองแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนได้รับเงินคืนภาษีตรงนี้เพราะหลายคนไม่มีรายได้พอที่จะไปเติมเงินแล้วก็ไปใช้จ่ายดังนั้นแล้วอาจจะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่ไม่ค่อยมีใครได้รับตรงนี้นะครับต่อไปวันที่ 18 กรกฎาคมคุณจะได้รับเงินค่าน้ำค่าไฟนะครับซึ่งเงินที่ช่วยค่าน้ำค่าไฟนี้นะครับเราจะเริ่มจากค่าไฟฟ้าก่อนจะได้ไม่เกิน 230 บาท คุณจะได้ทุกเดือนจนถึงเดือนกันยายน เฉพาะครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าในอัตราที่กำหนด รวมถึงค่าน้ำประปาด้วยใช้ไม่เกิน 100 บาทนะครับ ทุกเดือนจะได้จนถึงเดือนกันยายนนี้ เฉพาะครัวเรือนที่ใช้น้ำในอัตราที่เขากำหนดเช่นกันนะครับ นี่คือตารางอัปเดตสั้นๆนะครับ ที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถดูได้ว่าคุณจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้างในบัตรคนจนนี้นะครับ หากว่ารัฐบาลนะครับมีการเยียวยาเพิ่มเติมหรือว่ามีการเพิ่มสิทธิ์ในบัตรคนจนเพิ่มเติมสตางค์จะรีบมาอัปเดตทันที แต่ในเดือนกรกฎาคมนี้คุณจะได้รับสิทธิ์เหล่านี้แน่นอนครับ หากคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง satangmedia ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารในรายการสาระแชร์นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ใช้สิทธิ์วันนี้เงิน 200 หรือ 300 บาทในการรูดของ อยากรู้จังว่าซื้ออะไรบ้างให้คุ้มที่สุดนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็อยู่จังหวัดอะไรบ้างนะครับ หลายคนบอกว่าอยากรู้จังเลยว่ามีเงิน 200 หรือ 300 บาทเนี่ยจะซื้ออะไรในแต่ละเดือนให้มันคุ้มมากๆ มาแชร์กันได้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ